มรรคผลนิพพานอยู่กับการกระทำการดูการรู้การเห็น ไม่ดูไม่รู้ไม่เห็นนั่น ดูอะไรดูลมดูบุญ ดูสวรรค์ก็ว่าได้ นี่ขาดตรงนี้นะ เมืองไทยเมืองพุทธชาวไทยชาวพุทธขาดตรงนี้ นี่เพราะฉะนั้นถ้าผู้มีสติปัญญา ฉีดวัคซีนของพระพุทธเจ้านี่ไม่มีปัญหา ปืนยิงไม่ถูกหรอกใจ ไม่ใช่เฉพาะโควิดกี่สายพันธุ์กี่สายพันธุ์ไม่เข้าถึงใจ มันเข้าถึงจะนี่แหละตัวบูดตัวเน่าตัวเฒ่าตัวแก่ สังขารร่างกายของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่เป็นมรดกของคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่ตัวเรา ตัวเราคือใจ หรือไม่ใช่เหรือไม่ถูกต้องหรือหลวงปู่พูดอยู่นี่ นั่นในตัวของเรามีกายก็มีใจ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ใจสั่งทำให้อะไร นั่นเป็นนายไหม เป็นนั่งนิดๆหน่อยๆใจก็ไปบอกว่าเอ้ยฉันปวดฉันปวดฉันเจ็บฉันเจ็บ นั่นเห็นไหมตัวใจมันไปบอกว่าเจ็บปวดกายมันจะเจ็บอะไรเป็น ของบูดของเน่าของเฒ่าแก่ทำไมไปของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่เวลาไปเยี่ยมศพ ได้ถามไหมว่าทำไม ทำไมคุณนอนอยู่ในที่นั้นไม่ลุกไม่ตื่นทำไมไม่เจ็บไม่ปวดเป็นอะไรขาดอะไร ถามดูสิถ้าตอบไม่ได้ก็ถามใจเราดูสิก็ขาดลมใช่ไหม อย่างอื่นมีหมดแข้งขาหูตา ไม่มีอย่างเดียวคือลมลมไม่มีใจหนีแล้ว นั่น ตัวที่บอกว่าไปนั่งนิดๆหน่อยเจ็บปวดเจ็บปวด ก็ตัวนั่นแหละตัวเป็นนายนั่นแหละ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวใจมีศีลมีธรรม ใจไม่มีศีลมีธรรมนั่นอะไรมีอยู่ในใจไม่ใช่อยู่ในกายนะ มีบาปหรือบุญบุญญาณิปรโลกสมิงนั่น ถ้ามีบุญบุญพาใจไป ปรโลกหน้า ถ้าไม่มีบุญไม่เคยเห็นบุญบาปปรโลกสมิง ฮะ บาปพาใจไป นั่น เข้าใจให้รีบเร่งนะในบทสวดอนิจจาวัฏสังขาราคนเราเกิดมามีแก่กับตาย คนเราเกิดมามีแก่เจ็บตายนั่น รีบเร่งขนขวยก่อสร้างบุญกุศลสวดมนต์ไหว้พระบำเพ็ญทานศีลบุญ บำเพ็ญทานศีลภาวนาที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เถิดอย่าท่านให้ความตายมาถึงถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วก็เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ได้พบพระพุทธศาสนานี่ทีเดียว